นิรันดร์น้อย
สวัสดีครับน้องชาย
ครับ
เป็นไงบ้างเกมของเราวันนี้ครับ
แพ้ครับอาวุธแพ้ครับ
มันมันอึดอัดตรงไหนอะน้อง
การยกเสีย
กลางยกสี่
มัน
กลางยกสี่ก็ถือว่าเราทำมาเกือบจะมาแล้วนะ
ครับครับ
เสียงเฮตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นครับน้อง
เอา
เป็นไงไฟต์นี้กับไฟต์ที่เจอกันก่อนหน้านี้เป็นไงบ้างมันแตกต่างกันยังไงครับ
แตกต่างเขามาดีครับเราเนี่ย
อืมเข้ามาดีใช่ไหมอาวุธไหนเลยที่ที่สร้างความกังวลหนักใจให้เราอะ
ครับ
เป็นลูกจุกจิกไหมอะ
ครับจุกจิกครับ
เป็นไงพอใจไหมวันนี้ผลออกมาแบบนี้
ไม่พอใจไม่ ไม่พอใจตัวเองครับ
อืมคิดว่าตรงไหนต้องต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขครับ
ต้องซ้อมให้ดีกว่านี้
ซ้อมมาดีกว่านี้ร่างกายเราเป็นไงร่างกาย
มัน มันหมดไปเรื่อยๆครับ
อืม
ครับ
ไปดื้อๆเลย
ครับ
ความยันน้อย
ถ้ามีโอกาสอีกสักไฟต์น้องคิดว่าน่าจะสนุกกว่านี้ไหมหรือว่าไงอยากอยากไหมในใจเราหรือว่าขอทำฟอร์มก่อน
ขอรับผม
ขอทำฟอร์มก่อน
ครับครับ
นี่เสียดายนะยกสี่เขาช็อตได้ที่แล้วนะ
อ่ะ
ครับครับ
อาชีพเท่าไหร่นะน้อง
ห้าหมื่นนะครับ
ห้าหมื่น
คู่ชกเราได้หกหมื่นเลยใกล้เคียงกันเลย
ครับ ครับ
ล่ะจกได้
หกหมื่นครับผมพี่อุ๊ด
หกหมื่นอันนี้อากินห้าหมื่น
พี่อุ๊ดรอหนึ่งหมื่นบนล็อกห้าหมื่นครับผม
ขออย่าเสมอกันได้
โอเคครับน้อง
ครับครับครับ
อยากขอโทษใครบ้างครับ
ขอโทษทุกคนครับที่มาเชียร์ ขอบคุณครับ
โอเคครับน้องเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับ
ผู้โดยสารเอฟซีประมาณนั้นนะครับผม